สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำเมนูนะคะทำน้ำพริกปลาป่นนะคะ และก็เนื้อแดดเดียวนะคะ และก็ผักรวมต่างๆนะคะ และเราจะมาทำวิธีการนึ่งข้าวเหนียวด้วยหม้อหุงข้าวนะคะ มาเลยค่ะทุกคนมาดูวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในวันนี้เลยค่ะ วัตถุดิบที่จะต้องใช้นะคะแน่นอนก็จะเป็นข้าวสารหรือข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ เราไม่ต้องแช่นะคะ และจะบอกวิธีทำค่ะ และส่วนเครื่องทำน้ำพริกต่างๆของเรานะคะ เราก็จะมีเนื้อปลานะคะ มีพริกแห้งกระเทียม หัวหอม และก็เนื้อแดดเดียว จะมีเรดิชและก็ต้นหอมผักชี ผักสะเดาและผักกันจองค่ะ มาเลยค่ะ เราจะมาลงมือนึ่งข้าวกันเลยนะคะ หรือว่านึ่งข้าวด้วยหม้อหุงข้าวนั่นเองค่ะ เราก็จะใส่ข้าวไปสองถ้วยนะคะ เราจะนำข้าวนะคะมาล้างนะคะทำความสะอาดนะคะ สองถึงสาม น้ำนะคะ เราก็จะล้างไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าข้าวของเรานะคะจะสะอาดและก็ไม่มีน้ำขุ่นหรือว่าน้ำใสๆก็พอแล้วค่ะ เมื่อเราล้างทำความสะอาดข้าวเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ เติมลงไปด้วยน้ำเปล่าค่ะ หรือน้ำสะอาดนั่นเองค่ะ ส่วนน้ำของเรานะคะ เราจะใส่ท่วมเพียงแค่ข้าวปริ่มๆเท่านั้นนะคะ ใส่เยอะเกินไปมันจะทำให้ข้าวของเราแฉะเกินไปค่ะ และเราก็จะคลุกเคล้านะคะ เราก็จะนำมาหุงนะคะ แล้วก็กดไฟหุงได้เลยค่ะ เราก็จะหุงด้วยไฟปกตินะคะ ช่วงเวลาที่เรารอข้าวสุกนะคะ เราก็จะมาต้มปลาค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ และก็ตามลงไปด้วยเนื้อปลา ใส่ลงไปเลยค่ะ เนื้อปลาอย่าเพิ่งคนนะคะ เมื่อเราใส่เสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ให้ปลาของเราสุกนั่นเองค่ะ ช่วงเวลาที่รอต้มปลา เราก็จะมาลวกผักกันจองของเราค่ะ เราก็จะใส่ผักกันจองนะคะ ลงไปลวกให้หมดเลยค่ะ วันนี้ผักของเราเยอะมากเลยนะคะ มีผักรวมหลายรูปแบบเลยค่ะ เราก็จะพลิกกลับไปกลับมานะคะ ให้ผักของเรายุบตัวค่ะ ถ้าใครไม่ต้องการนะคะให้ผักของเรานะคะสุกมากหรือเละจนเกินไปนะคะ เราก็เพียงแค่ลวกๆนะคะ ให้ผักยุบตัวนะคะ เราก็จะตักขึ้นมาพักไว้นะคะ หรือว่าน็อกน้ำเย็นไว้นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็จะตักขึ้นมานะคะ ผักของเราได้ที่แล้วนะคะ เราจะใส่ผักสะเดานะคะ ลงไปลวกเลยค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนผักสะเดาของเรานะคะ เราจะไม่ลวกนานนะคะ เพียงแค่ใบผักนะคะ ยุบตัวเราก็จะตักขึ้นมาเลยค่ะ และนำไปน็อกน้ำเย็นเช่นเดียวกันค่ะ นำผักนะคะน็อกน้ำเย็นทิ้งไว้นะคะ เราก็จะมาคั่วพริกนะคะ เราก็จะคั่วพริกไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้พริกของเราไหม้นะคะ เวลาเราตำน้ำพริกมันจะทำให้น้ำพริกของเรานะคะ มีรสชาติขมนะคะ ตอนนี้เราได้แล้วนะคะสำหรับคั่วพริกของเรา เราก็จะมาทอดเนื้อแดดเดียวต่อเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ และก็ตามลงไปด้วยเนื้อเลยค่ะ เราก็จะคอยดูนะคะ และก็พลิกกลับไปกลับมานะคะ ต้องดูด้วยนะคะ ถ้าเราเผลอไม่ได้เลยนะคะ เนื้อแดดเดียว เพราะว่ามันจะสุกเร็ว และถ้าเราไม่ดูนะคะ ปล่อยทิ้งไว้มันจะทำให้เนื้อของเราไหม้นั่นเองค่ะ เพราะว่าเราทอดเราต้องการเพียงแค่เหลืองๆกรอบๆนะคะ ว้าว กลิ่นหอมละมุนมากเลยค่ะ สำหรับเนื้อแดดเดียวของเรานะคะ ตอนนี้ก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นมานะคะ ใส่ภาชนะหรือใส่จานนะคะ รอเตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟเลยค่ะ เราจะมาเช็คดูข้าวนะคะ ที่เราหุงทิ้งไว้นะคะ เมื่อข้าวดีดแล้วนะคะ เราจะเปิดเช็คดูแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้อีก สิบห้า นาทีนะคะ ช่วงเวลาที่เราปิดฝารอข้าวเหนียวของเรานะคะ เราก็จะมาตำน้ำพริกค่ะ เราก็จะโขลกพริกกระเทียมนะคะ ให้ละเอียดเลยค่ะ เมื่อพริกของเรานะคะละเอียดแล้วเราก็จะใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ เราจะโขลกเนื้อปลาและก็พริกนะคะผสมกันนะคะ ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อหรือให้ละเอียดนั่นเองค่ะ ถ้าใครต้องการที่จะให้เนื้อปลาเพียงแค่หยาบๆนะคะ เราก็ไม่ต้องตำหรือโขลกมากจนเกินไปนะคะ แต่ส่วนตัวเราชอบเนื้อปลาฟูๆนะคะ เราก็จะตำจนกว่าเนื้อปลาของเราจะฟูหรือละเอียดนั่นเองค่ะ เนื้อปลาของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาเติมน้ำลงไปค่ะ น้ำต้มปลาของเรานั่นเองค่ะ ถ้าน้ำน้อยจนเกินไป เราก็สามารถเติมลงไปอีกได้นะคะ เติมลงไปเลยค่ะ และเราก็จะคลุกเคล้านะคะ ส่วนเครื่องปรุงรสนะคะ เราก็จะเติมเพียงแค่ผงนัวหรือชูรสนั่นเองค่ะ เราจะชิมดูก่อนนะคะว่า รสชาติของเราพอดีหรือยัง เพราะก่อนหน้านี้เราต้มเราใส่น้ำปลาร้าไปแล้วนะคะ แต่ถ้ามันยังไม่พอดีรสชาติเราก็สามารถเติมน้ำปลาร้าหรือน้ำปลาลงไปได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะสำหรับน้ำพริกปลาป่นของเรานะคะ เราก็เตรียมพร้อมที่จะใส่ภาชนะเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราจะมาดูข้าวนะคะที่เราทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ว้าว ตอนนี้เม็ดข้าวนะคะ เรียงตัวสวยงาม และก็มีความมันเงางามนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไม่ติดหม้อนะคะ แถมเม็ดข้าวยังเรียงตัวสวยงามนุ่มด้วยค่ะ ว้าว น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เคล็ดลับนี้ก็ลองเอาไปทำทานดูได้นะคะ สะดวกและก็ง่ายด้วยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาจัดนะคะน้ำพริกของเราและก็ทอดเนื้อแดดเดียวลงใส่จานนะคะ และก็เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ เข้ามารับชม เข้ามากด Subscribe ให้กับช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ และรอชมคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย